สมัยเพิ่งมีเฟซกันใหม่ๆ โพสต์แซะว่าว่าแอ๊บแบ๊วหรืออะไรเงี้ย
เพื่อนล้อว่าฟันเหยิน
เป็นอีหย่อยบ้าง ผมหย่อยบ้าง
คือเรื่องหัวล้านค่ะเพราะเกิดมาหัวล้านมาตั้งแต่เกิดค่ะ
ยามกระจอกอะไรเงี้ย
บอกเพื่อนว่าเราชอบผู้หญิงก็ได้ชอบผู้ชายก็ได้ มันก็จะมีความแบบเฮ้ยชอบผู้หญิงเหรอแล้วจะชอบกูปะเนี่ยอะไรเงี้ย
ไอ้อ้วน ไอ้หมูตอนพอเจอไปมันก็ลึกๆมันก็รู้สึกว่าเราก็เสียใจอะ ได้รู้จักกับคำว่า Cyberbully จริงๆ ก็คือช่วงเข้ามาทำงานนี่แหละครับ ผมเข้ามาในช่วงที่พูดคุยกันผ่านเว็บบอร์ดซึ่งอาจจะมีการตั้งกระทู้กันบ้าง ผมจำกระทู้นั้นได้เพราะว่าผมแบบเข้าไปเปิดเจอด้วยตัวเอง มันคือกระทู้ที่เขียนหัวข้อกระทู้ไว้ว่า มาดูกันว่าปกนิตยสารเหล่านี้เนี่ย มันจะดีขึ้นขนาดไหน ถ้าเกิดไม่มีผมอยู่ในนั้น ข้อความต่างๆ แล้วก็ปกนิตยสารที่เราไปถ่ายมาแต่ละเล่มเนี่ย ถูกลบรูปเราออก แล้วก็จะเหลือคนอื่นเอาไว้อะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็จะเข้ามาชื่นชมกันว่า อุ้ยมันดูดูดีขึ้นมากเลยพอไม่มีเราอยู่ในนั้น เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่ามันโดนแบบเต็มๆเลยว่าเราไม่เหมาะสมที่อยู่ตรงนั้น
มันทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเองไป เรากลัวที่จะอ้าปากด้วยซ้ำบางที
หรือว่าเราเป็นอย่างที่เขาพูดจริง ๆ หรือว่าเราขี้เหร่เราหน้าตาไม่ดีเราไม่สวยไหม
ไม่อยากจะไปแบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะอยู่แต่มุมของตัวเองอย่างเงี้ย
ไม่กล้าที่จะไปทำความรู้จักใครมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องทำสิ่งเหล่านี้กับเรา เราเราผิดขนาดนั้นเลยเหรอถึงทำให้ทุกคนไม่พอใจอะไรเงี้ย
การกลั่นแกล้งทางโลกไซเบอร์นะคะ สามารถส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเหยื่อที่ถูกกลั่นแกล้งได้ เช่น อาจจะมีความเครียดนะคะ อาจจะวิตกกังวลหรือเศร้า ในบางรายที่ถูกกลั่นแกล้งหนักๆ อาจจะเกิดโรคซึมเศร้าได้ อาจจะหนักถึงขนาดมีความคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ วิธีรับมืออันดับแรกตั้งสติก่อน และขอความช่วยเหลือจากคนที่ไว้วางใจได้ หากไม่มีคนที่เรารู้สึกไว้วางใจได้ ก็อาจจะขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เป็นมืออาชีพทางด้านนี้โดยตรงค่ะ ถ้าการบูลลี่นั้นเกิดในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ สามารถที่จะแจ้งโดยการบล็อกหรือ report สุดท้ายเป็นเรื่องการดูแลสภาพจิตใจของตนเอง และไม่ควรที่จะให้ค่ากับคำพูดหรือข้อความที่มาทำร้ายเรา
คอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เม้นต์กันเฉยๆ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ แต่ว่าคนที่เขาอ่านที่เขาฟังเขาไม่เคยลืมเลย
ก็อยากจะให้ใส่ใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
บางทีเราอาจจะแซวเล่นกันหยอกเอินกัน เรียกเขาด้วยฉายา เรียกเขาด้วยชื่ออื่น ๆ อย่างเช่นแบบเห็นคนนี้ตัวใหญ่อาจจะเรียกแบบไอ้อ้วน เห็นคนนี้รู้สึกว่าผิวคล้ำเรียกไอ้ดำแทนที่เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ ผมอยากให้แบบลองเปลี่ยนดูครับ เรียกเขาด้วยชื่อไปเลย ผมรู้สึกว่ามันอาจทำให้เขาได้ happy กันทุกฝ่าย โปรดเรียกฉันว่าโดม